ในโลกสี่เหลี่ยมที่แสนกว้างใหญ่ ในหมู่บ้านเล็กๆ มักจะมีคนสองคนที่สร้างปัญหาอยู่เสมอ
มาไม่เอา พอแล้วเอ็นเจ ชิกกี้ ไม่เอาไม่เล่นแล้วพอแล้ว
ไปนี่นะนี่นะนี่นะ
เอ็นเจ เฮ้ยไม่เอาไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วพอแล้ว
เฮ้ยไปไหนกลับมาก่อนเฮ้ยอย่าหนีนะชิคกี้
จะเป็นอะไรไปเหรอเอ็นเจ
คือฉันกำลังคิดว่าที่นี่มันแคบเกินไป
ที่เธอพูดมามันก็จริงนะบ้านเรามันเล็กมากเลยนะเนี่ย
ใช่ มันแคบมาก
อ๋อฉันมีไอเดียดีๆแล้วงั้นวันนี้เรามาสร้างบ้านของตัวเองกันดีกว่า
แจ๋วเลย
แต่ว่าก่อนอื่นนะเราต้องหาที่สร้างบ้านกันก่อน
เจ๋งแจ๋ว งั้นเราจะไปหาที่ไหนกันดีล่ะ
นั่นสินะ
ข้างบ้านลุงกำนันดีไหมนะ
เอ๋ข้างบ้านลุงกำนันสุดโหดน่ะเหรอ ไม่เอาด้วยหรอกหาที่อื่นกันก่อนดีกว่า เอ็นเจ
ได้เลย
พร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมแล้ว
งั้นไปกันเลย
แย่แล้ว ที่นี่มันกว้างกว่าที่ฉันคิดเอาไว้เยอะเลย ไม่รู้จะสร้างตรงไหนเลยอะ
แทบจะไม่มีที่ว่างเหลือให้สร้างแล้วด้วยสิ
อ๋อเดี๋ยวนะ
หืม
ตรงนั้น ตรงนั้นน่าสนใจนะ ฉันว่าเราต้องได้ที่เจ๋งๆแน่เลย
ตรงไหนเหรอ
ไปกันไปกัน
ตรงนี้เหรอ โอเคโอเค
บุญบั้งไฟเดือนหกจักกันไหนนะก็จักจักจก
แหมร้องเพลงซะด้วยอ๋อ เอ็นเจ เดี๋ยวก่อนตรงนี้ฉันว่ามันดูเหมาะเหม็งมากเลยนะ
ฮะแจ๋ว ที่นี่เหรอ เหมาะกับนายดีนะ
เธอว่างั้นเหรอ
ฉันเองก็ได้ที่เจ๋งๆแล้วเหมือนกัน
เอ๋ได้แล้วเหรอเธอจะไปสร้างตรงไหนน่ะ
ไงนะ บอกไม่ได้หรอก
และเดี๋ยวนั่นเธอจะไปไหนน่ะ
หาก็ไปสร้างบ้านนะสิ <laughs> รอดูได้เลย เอาละไปดีกว่า
เอาลาก่อนนะ เอายังไงก็ ขอให้เธอโชคดีแล้วกันไม่รู้จะรีบไปไหนไม่รู้จะไปสร้างที่ไหนด้วยหวังว่าเธอจะไม่หลงป่าก่อนนะ เอาละฉันก็เริ่มสร้างของฉันดีกว่า เริ่มจาก2บล็อกดำตรงนี้ ขยายไปทางซ้ายทางขวาสักหน่อยดีกว่า สัก3บล็อกแล้วกัน2ฝั่งต้องให้เท่ากันด้วย โอเคต่อด้วยสีส้ม ฉันจะต่อขึ้นไปแบบนี้ ซ้ายขวาต้องเท่ากัน ความสูงประมาณนี้น่าจะพอแล้วเริ่มดูออกหรือยังล่ะว่าคืออะไร
ชิกกี้นายเริ่มสร้างหรือยัง
แน่นอนฉันกำลังสร้างอยู่เลยแล้วของเธอล่ะเริ่มสร้างหรือยัง
ฉันเองก็เริ่มสร้างแล้ว
โว้วเธอเริ่มสร้างเร็วกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย
ฉันมั่นใจได้เลยว่าฉันต้องเสร็จก่อนแน่นอน
โอ้โหงี้เรามาแข่งกันดีกว่าว่าใครสร้างเสร็จก่อนคนแพ้ต้องไปต้อนหมูเข้าคอกโอเคไหมล่ะ
เจ๋ง ฉันไม่แพ้นายแน่
ได้เลย NJ เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน ฉันต้องเร่งมือแล้วสิ เอาละเท่านี้ด้านนอกของฉันก็เสร็จแล้วฉันต้องปรับแต่งด้านในสักหน่อย ฉันจะเริ่มจากการวางบันไดตรงนี้ สร้างบันไดขึ้นไปแบบนี้ แบบนี้ ติดรูปตรงนี้ซะหน่อยเพื่อไม่ให้มันดูโล่งเกินไป ต้องไม่เอารูปที่ซ้ำกันด้วยนะ เอาละที่เหลือก็แค่เอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ ฮึบฮึบปลูกดอกไม้ซะหน่อย จึ๊บ จึ๊บ นี่ เอาอีกสักสามต้น จึ๊บ
ฉันเสร็จแล้ว นายแพ้
เอ๊ะ เสร็จแล้วเหรอ NJ นี่ฉันกำลังจะเสร็จพอดีเลย
อ่าฮ่าอย่าลืมไปต้อนหมูเข้าคอกด้วยล่ะ ฉันมาแล้ว
เธอว่าบ้านของฉันเป็นยังไงบ้างอะ NJ
ว้าว นี่บ้านนายเหรอ โคตรเจ๋งเลย
เจ๋งใช่ไหมล่ะ มีดอกไม้หน้าบ้านด้วยนะ เดี๋ยวฉันเปิดประตูบ้านให้
น่ารักจังเลย ฉันชอบดอกไม้นะ
อ้าว เชิญเลย
ว้าว คือว่าฉันก็อยากจะเข้าไปนะ แต่ว่ามันขึ้นไม่ถึงอ่ะ
ไอ้ย่า เกิดมาขาสั้นก็แบบนี้แหละ NJ
เฮ้ย การบูลลี่คนมันเป็นเรื่องไม่ดีนะชิคกี้
ที่เธอพูดก็จริง ฉันขอโทษแล้วกัน
โอเค
โอเค งั้นเราไปดูในบ้านกันต่อเถอะ และนี่คือบ้านของฉัน
ว้าว ดูนั่นสิ สุดยอด
เจ๋งใช่ไหมล่ะ ขนาดรูปบนผนังยังไม่ซ้ำกันเลยนะ
ว้าวว้าวว้าวฉันเดาว่าเจ้านี่จะต้องแพงมากแน่ๆเลย ใช่ไหมล่ะ
ก็ประมาณนึงนะ NJ ฉันจ้างคนมาวาดเลยนะ รู้ไหม
จากที่ดูแล้ว นายก็จ้างฉันวาดได้นะ ฉันวาดแมงมุมน้ำเงินแดงให้มิล่ะ อย่างเท่เลยนะ เอาไหมเอาไหม
นั่นมันสไปเดอร์แมนหรือเปล่า เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะ NJ
โอเค เอาเถอะ ไม่เป็นไร มีอะไรจะโชว์ฉันอีกไหมล่ะ
มานี่สิ เธอต้องขึ้นไปดูชั้น2
เจ๋ง ชั้นบนเหรอ
ใช่แล้ว กระโดดขึ้นไปเลย NJ
ฮัจิฮัจะฮัจิ
มันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะ
ฮัจะ โอ้ย บันไดจะเยอะไปไหน
อย่าบ่นหน้า NJ จะถึงอยู่แล้ว
Oh my gosh นี่มันบ้าแล้ว ชิกกี้ นายนี่มันอัจฉริยะสุดๆ
พอดีมันเป็นมุมที่เหมาะเหม็งมันก็เลยสวยน่ะ
นี่มันสวยมากๆเลย
จริงๆ ฉันก็ตั้งใจให้มันเห็นทั้งหมู่บ้านแหละนะ NJ รวมถึงต้นไม้ใหญ่นั่นด้วย ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน
จริงด้วยสินะ วันหนึ่งพวกเราไปที่นั่นกันเถอะเนาะ
ได้เลย NJ
ฉันว่ามันจะต้องมีอะไรสนุกสนุกอยู่ที่นั่นแน่เลย
เอาเลิกคุยเรื่องต้นไม้ใหญ่ได้แล้ว เรื่องบ้านของเธอล่ะเป็นยังไงบ้าง
บ้านของฉันเหรอ
ใช่แล้ว ฉันอยากเห็นแล้วเนี่ย
ไม่อยากโชว์แล้วอ่ะ เจอบ้านของนายทั้งเท่ทั้งสวยแบบเนี้ย ฉันยอมแพ้ดีกว่าสมัยล่ะ ตามมาเลย
เอาละทางไหนเดินนำไปเลย NJ
รับรองว่าถ้านายเห็นบ้านฉันแล้วก็เราจะต้องร้องว้าวแน่นอน
โว้วโว้วมันขนาดนั้นเลยเหรอ บ้านของ NJ จะเป็นยังไง ชักจะรอดูไม่ไหวแล้วสิ เอ๊ะ นี่ฉันต้องเลี้ยวตรงนี้เหรอ
ไม่ ทางนี้ต่างหากล่ะ
เอ๊ะ ตรงนี้เหรอ แต่ว่านี่มันป่านะ NJ
ก็ไม่เชิงหรอกนะ เอาไว้นายเห็นบ้านฉันก่อนเถอะ
โอเค ได้เลย NJ
ตามมาเลยตามมาเลย
นี่มันรกมากจริงๆเลยนะเนี่ย ฉันเริ่มสงสัยแล้วว่าเธอจะพาฉันไปถูกทางหรือเปล่า NJ นี่เราจะไม่หลงใช่ไหมน่ะ
เอาละใกล้ถึงแล้ว เพื่อเป็นความเซอร์ไพรส์นายช่วยปิดตาหรือว่าก้มหน้าได้ไหมอะ
เอางั้นก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันก้มหน้าให้นะ โอเคไหม
ห้ามแอบดูเด็ดขาดเลยนะ
โอเค ฉันไม่แอบดูหรอกนะ NJ เอาละเธอต้องนำทางฉันนะ ฉันเห็นขาเธอแล้ว
โอเค แล้วก็เดินตามฉันมาช้าๆนะ
อย่าไปเร็วล่ะ ฉันมองไม่เห็นทางนะ เดี๋ยวฉันชนต้นไม้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะถึงหรือยังนะ NJ
3 2 1เงยหน้าได้ ขอให้เชิญพบกับบ้าน NJ House ปาดาปาดาปา
ว้าว นี่มันสุดยอดไปเลยนี่นะ NJ นี่มันเกินกว่าที่ฉันคาดไว้ เธอสร้างเองหมดเลยเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันบ้านเห็ดนี่นะ
ฮ่าฮ่าเจ๋งใช่ไหมล่ะ
สุดเจ๋งเลย NJ นี่มันเป็นบ้านเห็ดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยนะอะข้างบนนั่น NJ เธอหันหลังมาหน่อยสิ
หืมหันหลังเหรอ ได้สิ
ว้าว หูของเธอกับหูของบ้านเหมือนกันเลยนี่นะ นี่เธอตั้งใจสร้างสินะ ฉันเพิ่งสังเกตเห็น
ใช่ เอาละต่อไปเข้าไปดูข้างในบ้านกันเถอะ
ไปกันเลย ฉันอยากรู้แล้วว่าข้างในบ้านมีอะไรบ้าง
อ๋อ ปิดประตูรั้วด้วยนะ
ได้สิ เดี๋ยวฉันปิดให้
ขอบคุณอ้าว no ใครมาขุดรูบ้านฉันเนี่ย
เอ๊ะ จะมีใครนอกจากเธอได้วยเหรอ มา เดี๋ยวฉันซ่อมให้
โอ้เจ๋ง ขอบคุณนะ
ฉันว่าเธอขุดเองแล้วลืมเองแน่ๆเลย
เข้ามาเลย
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันภาพวาดเสมือนของครีปเปอร์นี่นะ
หืมเจอนี่เหรอ น่ารักใช่ไหมล่ะ อยากได้มาเลี้ยงสักตัว
ฉันว่าไม่ดีมั้ง NJ ให้มันเป็นแค่รูปวาดน่ะดีแล้ว ถ้าไม่อยากบ้านเป็นรูอย่าเลี้ยงมันเลยนะ
ไปดูชั้นบนกัน รับรองเลยต้องเซอร์ไพรส์แน่
ว้าวมีชั้นบนด้วยสินะ
อาชุบอาชุบ
เอ๊ะกระโดดอีกแล้วเหรอ มันไม่ได้สูงขนาดนั้นนี่นะ โอ้นี่ห้องนอนของเธอเหรอ ดูพื้นพรมนั่นสิ มันดูสีสวยและนุ่มฟูมากเลย ฉันสามารถนอนบนพื้นได้เลยเนี่ย จะมีเตาผิงที่ให้ความอบอุ่นในห้องด้วยเหรอ เป็นความคิดที่ดี
และฉันก็มีห้องลับด้วยนะ ถ่ายสิว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย
ง่ายจะตาย มันอยู่ตรงตู้หนังสือใช่ไหมล่ะ NJ
ฮะนี่นายรู้ได้ยังไงกันเนี่ยโถ่เอ้ยฉันอุตส่าห์ซ่อนมันอย่างดีเลยนะ ทำไมนายถึงรู้ได้ล่ะเนี่ย
ก็เพราะว่าเตาผิงกับตู้หนังสือ มันดูไม่เข้ากันเลยนะ NJ
ฉันว่ามันก็เนียนแล้วนะ เอาเถอะ เข้ามาข้างในได้เลย
ได้สิ ไปดูกัน ว่าแต่ห้องนี้มีไว้ทำไมเหรอ
จริงๆแล้วฉันกะว่าจะเอาที่นี่ไว้เก็บขนมน่ะ นายคิดว่าไง
เหมาะเหม็ง นอกจากจะเก็บขนมได้แล้ว เธอยังสามารถเข้ามานอนในนี้ได้ด้วยนะ
ใช่ไหมล่ะ ฉันว่านี่น่ะ มันเป็นห้องสุดยอดแห่งความลับเลยล่ะ
เอาละ ออกไปข้างนอกกัน นี่ เอ็นเจ ฉันว่าเธอควรจะทำถนนมาที่นี่นะ
โอ้เจ๋ง
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนวางทางเดินเอง ส่วนเธอช่วยไปเคลียร์ทางในป่าให้ฉันแล้วกันนะ เอ็นเจ
โอเค ได้เลย
เอาละเริ่มกันเลยจุบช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 ุบเฮ้ยทำไมมีรูอยู่นี่จุบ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 โอ้โหชัดเจนเลยรูมาจากไหนรู้แล้ว เอ้านี่มันเจ้าปีโป้นี่นะเจ้าปีโป้หนีมาจากคอกอีกแล้วเหรอเดี๋ยวลุงกำนันก็ตามหาหรอกกลับบ้านไปได้แล้วจุบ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  เอาละฉันจะปลูกต้นไม้เพิ่มซะหน่อยนะมันจะได้ไม่ดูโล่งเกินไป เอ็นเจเธออยากลองปลูกบ้างไหมเอานี่
คอยดูนะ ฉันจะปลูกให้ใหญ่กว่านายให้ดู
ได้เลยฉันจะคอยดู
ทำแบบนี้ แล้วก็ใส่แบบนี้สินะแล้วก็แบบนี้
ใช่ใช่ เอาให้ตายเถอะ
ช่วยด้วยไม่อยากตาย
เอาค่อยๆคลานออกมา เอ็นเจ ปลูกต้นไม้ยังไงให้โดนต้นไม้ทับล่ะเนี่ย
มันน่ากลัวมากเลย ไม่เอาแล้ว ฉันไม่ปลูกแล้ว
ดีนะที่ไม่แบนไปกับพื้นน่ะดอกไม้ดอกสุดท้ายฮึบเสร็จแล้ว เอ็นเจ
เจ๋งเจ๋วไปเลยชิกกี้ สุดยอด
ใช้เวลานานอยู่พอสมควรเลยนะแต่ในที่สุดก็เสร็จ
ใช่ เสร็จสักที
เอาละย้ายป้ายมาไว้ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว อ้อยวันนี้เป็นวันที่เหนื่อยจริงๆเลยนะ เอ็นเจ
เหนื่อยมากเลย ฉันเองก็ง่วงแล้วด้วยสิ
ตอนนี้มันก็เริ่มเย็นแล้วนะ เอาละพวกเรากลับบ้านกันดีกว่า
กลับบ้านกัน
เดี๋ยวฉันเดินไปส่งเธอที่บ้านนะ เอ็นเจ ทางเดินใหม่ดูดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ถึงแล้วขอบคุณที่เดินมาส่งนะชิคกี้
ด้วยความยินดี เอ็นเจ เธอเข้าไปเลยเดี๋ยวฉันปิดประตูบ้านให้นะ
วันนี้สนุกมากเลย เอาไว้มาเล่นกันใหม่พรุ่งนี้นะ
ได้เลย เอ็นเจ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มาเล่นกันใหม่นะ
บ๊ายบาย
บายบาย เอ็นเจ เอาละฉันรีบไปต้อนหมูดีกว่าจะได้กลับบ้านนอนสักที